สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆคณะรัฐศาสตร์ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาพบกับรายการปุ๊ดนี้มีคำตอบกับปี้แพมเจ้า วันพุธที่สามตุลาคมนะคะ กับเรื่องข่าวสารการเข้าร่วมโครงการต่างๆนะคะ ในเพจงานบริการของเราและใน เว็บไซต์คณะในเรื่องของโครงการแลกเปลี่ยนนะคะ ของนักศึกษาแลกเปลี่ยนนะคะ สุดท้ายนะคะ พี่แพมจะพาน้องๆไปกินอิ่มที่ฝายหินนะคะอ่าจะเป็นจะมีโครงการอะไรกันบ้างนะคะ มาพบกันได้เลยค่ะ อืมโครงการแรกนะคะ ซี พี โอ New Gen Future Leader Program อ่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการฝึกงานนะคะ เป็นก้าวแรกที่นักศึกษาจะเป็นก้าวเข้าสู่ครอบครัว C เออ ซี พี โอ นะคะ ถ้านักศึกษาสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ และสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าร่วมกลุ่มได้ ส่วนนักศึกษาคนไหนที่สนใจที่สุดเลยสนใจจริงๆ อะไรเงี้ย สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานสหกิจศึกษาคณะรัฐศาสตร์ของเราได้เลยค่ะ นั่นก็คือที่พี่หลิวนะคะ โครงการที่สองค่ะ โครงการ เอส ซี จี นะคะ เปิดรับสมัคร Internship นะคะ โปรแกรม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทั้งช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน ภาคฤดูร้อนและภาค เออและภาคฤดูร้อนและสหกิจศึกษานะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลา เออ ตุลา เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วประมาณ สิบห้า วันนะคะ น้องๆอย่าช้ารีบสมัครได้เลยนะคะ และ สามสิบเอ็ด ธันวาคมสำหรับนักศึกษาสหกิจศึกษานะคะ ใครที่อยากทำงานอยากเปลี่ยนตัวเองหรือว่าอยากแบบลองประสบการณ์ใหม่ๆอ่าเชิญสมัครได้เลยค่ะ อ่าโครงการประกวดผลิตสื่อคลิปวิดีโอนะคะ โครงการนี้นะคะมีเลมี ชิงถ้วยพระราชทาน น้องๆคนไหนที่ตัดคลิปเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ สื่อทำสื่อเก่ง อย่างเช่น ที เอ ของพี่นะคะ น้องตั้มนะคะทำสื่อเก่งนะคะ ชิงทุนการศึกษามากกว่า ห้าแสนสามหมื่น บาทเลยนะคะ น้องๆท่านไหนสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตึ๊สอ่าไปดูรายละเอียดสมัครได้เลยนะคะ หมดเขต สามสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ เหลือเวลาอีกประมาณเดือนครึ่งนะคะ ทันอยู่นะคะ ใครสนใจ แล้วก็ใคร ถนัดในด้านนี้นะคะ วิดีโอสื่ออินโฟกราฟิกนะคะ สามารถไปสมัครได้เลยค่ะ โครงการทุนปฏิบัติงานช่วยเหลือบรรเทาความเดือดเดือดร้อนของนักศึกษานะคะ อาทุนนี้นะคะเป็นทุนโควิดอ่าทุนช่วยงานของมหาลัยนักศึกษาคนไหนสนใจนะคะ สามารถสมัครได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ทาง ซี เอ็ม ยู เอส ไอ เอส นะคะ สามารถสมัครได้ทั้งต่างคณะได้เลยนะคะ สามารถไปเปิดประสบการณ์ทำงานต่างคณะก็ได้นะคะ ชั่วโมงละ ห้าสิบ บาท ส่วนมากจะ หนึ่ง เทอมละ ห้าพัน บาทนะคะ หมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ อ่าขอประชาสัมพันธ์นะคะให้นักศึกษานะคะตอบแบบสอบถามความพึงพอใจนะคะการใช้บริการสำนักทะเบียนและประมวลผลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะคะ ที่น้องใช้บริการตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ นะคะ น้องๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะเข้าไปตอบแบบสอบถามได้เลยนะคะถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ อ่าในลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญนะคะชื่อพี่ปุ้ยนะคะมาพูดเรื่องวิเทศสัมพันธ์แล้วก็โครงการแลกเปลี่ยนต่างประเทศต่างๆนะคะเราจะมาพบกับพี่ปุ้ยและ สุดท้ายในคลิปของรายการนะคะเราจะมากินอิ่มที่ฝายหินกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆคณะรัฐศาสตร์ของเรานะคะพี่แพมนะเจ้า งานพัฒนาคุณภาพนักศึกษานะคะวันนี้นะคะมาพบกับรายการปุ๊ดนี้มีคำตอบกับปี้แพมนะคะ เรื่องพี่แพมมาเตือนนะคะแอบวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะคะชื่อว่าพี่ปุ้ยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพี่ปุ้ยกันนะคะว่าพี่ปุ้ยมาจากไหนทำงานหน่วยงานอะไรนะคะเชิญพี่ปุ้ยได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆพี่ชื่อพี่ปุยนะคะพี่ทำเกี่ยวกับงานวิเทศสัมพันธ์นะคะของคณะรัฐศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่ค่ะก็งานที่พี่รับผิดชอบนะคะน้องๆหลายคนอาจจะ สงสัยว่าคำว่าวิเทศสัมพันธ์หมายถึงอะไรนะคะเอาง่ายๆที่เกี่ยวกับน้องๆนะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาต่างๆที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานที่เกี่ยวกับทางด้านต่างประเทศทั้งหมดนะคะก็จะ มีพี่เป็น ผู้ปฏิบัติงานของคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
อืมถ้าอย่างนี้โครงการแบบว่าถ้าสมมติว่ามีโครงการแบบนักศึกษาแลกเปลี่ยนอยากไปต่างประเทศสนใจ แบบแลกเปลี่ยนความรู้ภาษาอย่างนี้ก็ติดต่อพี่ปุ้ยได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องแพมเพราะว่าโครงการที่พี่รับผิดชอบเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับโครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยนทั้งในประเภท
โอ้
inbound และ outbound นะคะ
อืม
inbound ก็คือนักศึกษาจากต่างประเทศเข้ามาเรียนที่ทาที่เรานะคะแล้วก็ outbound ก็คืออย่างนักศึกษาของเราคณะรัฐศาสตร์เนี่ยค่ะมีความสนใจอยากจะไปเข้าร่วมโครงการต่างประเทศก็คือจะเรียกว่านักศึกษา outbound ค่ะ
อืมตอนนี้คณะเรามีไหมคะพี่ปุ้ยมีแลกเปลี่ยนมาไหมคะ
เทอมนี้นะคะเรามีจริงๆแล้วคือในเทอมหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะเราก็มีนักศึกษา inbound ค่ะทั้งหมดสามคนนะคะเป็นนักศึกษามาจากประเทศโปรตุเกสค่ะแล้วก็จริงๆก็คือมี inbound ที่มาจากมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าน้อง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 ที่ที่มหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นนะคะเลือกเรียนแบบออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าจริงๆเนี่ยเทอมนี้มีนักศึกษาโครงการแลกเปลี่ยนเนี่ยที่มาจากมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะอยู่กับเราด้วยอีกหนึ่งคนก็รวมเป็นทั้งหมดสี่คนค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะคะพี่ปุ้ยอ่าหลังจากนี้นะคะเราจะมาพบกับโครงการแลกเปลี่ยนเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมานำเสนอกันนะคะว่าจะมีกี่โครงการแล้วก็จะเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะเชิญพี่ปุ้ยเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะน้องแพมก็คือเอ่อก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องโครงการแลกเปลี่ยนนะคะพี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะว่าถ้าเกิดสมน้องๆสมมุติว่าน้องๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถที่จะมาเอ่อดูข้อมูลนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโครงการแลกเปลี่ยนส่วนใหญ่อะค่ะก็จะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนที่เอ่อจะอยู่ใน ประเทศเขตเอเชียนะคะอย่างเช่น
อืม
น้องๆคนไหนที่มีความฝันอยากจะไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นนะคะหรือประเทศเกาหลีอะค่ะ พี่บอกได้เลยนะคะว่าสองประเทศเนี้ยค่ะเป็นสองประเทศที่รับนักศึกษาเอาบาวเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีหลายโครงการให้น้องๆสนใจด้วยค่ะอย่างบางโครงการอาจจะต้องการเกรดเฉลี่ยที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าสำหรับน้องๆที่มีความสนใจแต่ว่าอาจจะเกรดเฉลี่ยไม่สูงมากก็มีอีกหลายโครงการนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปอย่างวันนี้นะคะโครงการแรกที่พี่อยากจะมาแนะนำนะคะก็คือโครงการแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยชื่อว่าซุคุบะค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ โครงการนี้ค่ะ
อืม
เราจะรับสมัครก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าร่วมโครงการเนี่ยในช่วงสปริง ในปีหน้านะคะ น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ
อืม
ประเทศเหล่านี้ค่ะ คือเขาจะแบ่งภาคการศึกษาไม่ได้ออกเป็นเทอมหนึ่งหรือเทอมสองเหมือนที่บ้านเรานะคะ แต่จะแบ่งภาคการศึกษาออกเป็นภาคการศึกษาใน ภาคฤดูร้อน
อ๋อ
ภาคฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ภาคฤดูใบไม้ร่วงค่ะ อย่างสปริงเนี่ยในภาษาไทยของเราก็คือภาคฤดูใบไม้ผลินะคะพี่แพม
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็จะตรงกับช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะคะไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าบางมหาวิทยาลัยอาจจะเริ่มตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยก็ได้ค่ะกุมภามีนาเมษาพฤษภาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอถึงช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาที่ในประเทศไทยเราเนี่ยตรงกับ ในภาค
เออที่หนึ่ง
ภาคที่หนึ่งค่ะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นฤดูเป็นฤดูร้อนเอ้ยเป็นฤดูฝนใช่ไหมคะ
ฝน <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือก็จะเป็นในเป็นเป็นเป็น summer ของต่างประเทศค่ะ
อื
อย่างโครงการนี้ค่ะก็น้องๆที่มีผลการเรียนนะคะก็คือจะต้องคุณสมบัติของน้องๆที่สามารถสมัครโครงการนี้ได้เนี่ยก็คือน้องๆจะต้องมีผลการเรียน
ม
ก็คือ จี พี เอ ไม่ต่ำกว่า สองจุดสามศูนย์ นะคะซึ่งก็ถือว่า น้องๆหลายคนที่อาจจะไม่ได้มีผลการเรียนสูงมากเนี่ยก็คือมีสามารถสามารถที่จะสมัครได้นะคะ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็จะต้องมีผลคะแนนภาษาอังกฤษนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาระบุไว้ว่าเป็น TOEFL นะคะ ทั้งนี้พี่อยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะในส่วนของน้องที่สนใจอยากจะ ไปโครงการแลกเปลี่ยนเนี้ยค่ะพี่บอกได้เลยนะคะว่าผลการทดสอบภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น TOEFL ไอ เอลท์ หรือว่า TOEIC นะคะหรือแม้แต่กระทั่งเอ่อ อี เทค ของมหาวิทยาลัยเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดน้องๆคนไหนเนี่ยมีความสนใจอยากจะไปเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนเนี่ยพี่ขอแนะนำให้น้องๆนะคะมีผลการเรียนพวกนี้นะคะเอ่อเอ้ยมีผลสอบภาษาอังกฤษพวกนี้นะคะตั้งแต่ต้นๆที่น้องๆเข้าเริ่มเรียนกับเรียนเลยก็ได้นะคะก็คือถ้ามีโอกาสก็คือแนะนำให้ให้ไปสอบหรือให้ไปสมัครหรือว่าให้มีผลทิ้งไว้ค่ะเพราะว่าเวลาเราอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะบางทีเนี่ยเราจะเตรียมเอกสารไม่ทันนะคะใช่
เรา ไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะเราก็สอบไว้ก่อนใช่ไหมพี่ปุย
ใช่ค่ะเราต้องสอบไว้ก่อนค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาก็ยื่นได้เลยอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ การสมัครนะคะก็สมัครได้ภายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลานะคะ
อืม
หลักๆถ้าน้องๆสนใจนะคะก็คือสามารถที่จะสอบถามพี่ได้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอกสารทุกอย่างเนี่ยก็คือจะต้องส่งผ่านในระดับมหาวิทยาลัยนะคะน้องๆไม่สามารถที่จะไปยื่นเองได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะต้องมาติดต่อที่หน่วยวิเทศสัมพันธ์ของพี่ค่ะเพื่อที่ว่าพี่จะได้ส่งเอกสารไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางโครงการเนี่ย หนึ่งคณะเนี่ยก็สามารถที่จะเสนอชื่อได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ
อืมต้องไปคัดกันอีกใช่ไหมคะพี่ปุยอ๋อ
ใช่ค่ะต้องไปคัดค่ะ
อ่าค่ะโครงการที่สองมาเลยค่ะอืม
ค่ะโครงการต่อไปนะคะ
หัวบังไปหน่อย
ก็จะเป็นโครงการชื่อ ที ยู เอฟ เอส นะคะก็จะเป็น Spring Semester เหมือนกันนะคะที่จะรับสมัครในช่วงนี้เพื่อที่จะไป เข้าร่วมโครงการในช่วง Spring ปีหน้านะคะ
หัวบัง
ก็โครงการนี้นะคะก็เป็นคนโครงการที่น่าสนใจอีกอีกโครงการหนึ่งนะคะน้องๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะคะแล้วก็ ตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองนะคะรวมถึงสามารถที่จะเตรียมเอกสารแล้วก็ส่งให้กับ คณะรัฐศาสตร์ของเรานะคะภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อืมค่ะพี่ปุยอ่าโครงโครงการต่อไปค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นโครงการที่เหมือนที่พี่แจ้งนะคะก็คือเป็นโครงการที่มาจากมหาวิทยาลัยที่เกาหลีค่ะน้องแพมก็
อืม เดี๋ยวขยับให้นิดนึง อ๋อค่ะ
ชื่อโครงการนะคะก็คือโครงการชุงบุก National University นะคะ เราจะเห็นได้ว่าโครงการตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะรับสมัครในช่วงนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วง
ใช่ค่ะ
fall semester ของเขาเพื่อที่จะรับสมัครนักศึกษาเพื่อไป ไปไปเข้าร่วมโครงการในในช่วง semester ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆในระดับปริญญาตรีหรือว่าน้องๆในระดับบัณฑิตศึกษานะคะที่มีผลการเรียนไม่ต่ำกว่า
อ่าค่ะ
สองจุดแปดศูนย์ นะคะก็สามารถ เข้าไปดูในรายละเอียดนะคะรวมถึงตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ยื่นเอกสารการสมัครได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของตรงนี้นะคะบางทีเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเนี่ยหรือว่า deadline ที่ให้ไว้เนี่ยอาจจะเป็น deadline ที่จะต้อง ส่งเอกสารไปที่กองวิเทศก็คือมหาวิทยาลัยของเรานะคะพี่แนะนำว่าเอกสารส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดสมมุติน้องๆเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องส่ง
อืม
submit ก่อนหน้า deadline ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อที่ว่า
อืม
พี่จะได้ส่งเอกสารแล้วก็ หมายถึงว่าประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยได้ทันท่วงทีค่ะ
อ่าต้องส่งก่อนยี่สิบเก้าถึงจะดีใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
ถูกต้องค่ะ
อ่าสำหรับน้องๆที่สนใจโครงการแลกเปลี่ยนทุกโครงการอะไรเงี้ยสามารถติดต่อรายละเอียดแบบดูรายละเอียดทุกอย่างได้ที่ไหนคะพี่ปุ้ย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะน้องแพมปกติแล้วนะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็จะส่งเรื่องโครงการแลกเปลี่ยนเนี่ยค่ะประชาสัมพันธ์นะคะมาให้เรานะคะผ่านทางช่องทางหลายๆช่องทางนะคะตรงนี้นะคะพี่จะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างของโครงการแลกเปลี่ยนนะคะไว้ที่เว็บไซต์ของคณะรัฐศาสตร์ของเราค่ะน้องๆดูแท็บด้านบนนะคะก็จะเป็นแท็บที่ชื่อว่านักศึกษาปัจจุบันนะคะเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาที่โครงการแลกเปลี่ยนค่ะ
อืม
ตรงนี้นะคะน้องๆคลิกเข้ามานะคะก็จะเป็น พื้นที่ที่พี่รวบรวมข้อมูลนะคะของโครงการต่างๆไว้ทั้งหมดเลยค่ะทั้งเป็นโครงการในระยะสั้นนะคะรวมถึงโครงการในระยะยาวนะคะ
อืม อ่า
ระยะสั้นในที่นี้อาจจะเป็นแค่อาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะน้องแพมที่น้องๆที่สนใจนะคะอาจจะแบบสามารถสมัครได้นะคะหรือถ้าเป็นโครงการระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะก็จะตั้งแต่หนึ่งภาคการศึกษาไปจนถึงหนึ่งปีการศึกษาเลยค่ะ
อ๋อค่ะ อืม อืมอันนี้วันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและเหมาะสมมากนะคะที่ได้พี่ปุยนะคะมา บอกถึง ที่มาของโครงการว่าแบบอยู่ตรงไหนรายละเอียดอยู่ไปติดตามที่ไหนส่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ปุยมากๆเลยนะคะและนักศึกษาท่านไหนสนใจอย่าลืมนะคะติดต่อที่พี่ปุยได้ที่งานวิเทศสัมพันธ์นะคะ ถ้านักศึกษาไม่รู้ว่างานนี้อยู่ตรงไหนอ่ะติดต่อพี่แพมก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่แพมจะพาไปเองนะคะ ถ้านักศึกษาสนใจโครงการไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องแพม
ขอบคุณค่ะ